กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับผมใน Rock Fruit แล้วทุกคน ซึ่งเมื่อวันเราไม่ได้ลงคลิปนะทุกคน จริงๆเมื่อวานผมต้องลงคลิปไปแล้วแหละ แต่ว่าคือกูทำไฟเสียอีกแล้ว แล้วบอกเลยว่าคือโคตรขี้เกียจอัดใหม่ทุกคน แล้วก็เดี๋ยวผมจะรีบทำรีบเสร็จนะทุกคน เพราะว่าผมเนี่ยต้องไป ผมเนี่ยคือผมติดธุระทุกคน ผมต้องไปงานทุ่งนะ งานทุ่งศรีเมืองทุกคน จังหวัดอุดรธานีนะ หลายคนก็อาจจะเจอผมทุกคน วันนี้ก็วันที่3ธันวาแล้วนะ โอเคทุกคน เพื่อการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยทุกคน สำหรับคลิปนี้ทุกคนเราจะมาสอนทำสุคุนะเองนะ เราลืมบอกไปเลยทุกคน มา สำหรับจุดทำสุคุนะทุกคน นี่มันจะอยู่ตรงเกาะนี้นะ ก็จะเป็นเกาะอีเวนต์นั่นเองทุกคน นี่มันจะมี สุคุนะอยู่ตรงนี้ทุกคนลดเสียงก่อนนะครับทุกคน นี่ อ้าวนี่มาแล้ว นี่ทุกคนได้เป็น NPC สุคุนะตรงนี้นะในสองสุคุนะทุกคนก็จะเป็น สไตล์ special นะตามนี้ทุกคน ซึ่งผมก็แลกมาแล้วนะ ซึ่งของที่มันต้องใช้ทุกคนต้องใช้สุคุนะ finger นะทุกคน15อันนะ Curse Diary แล้วก็Curse Worm of Curse ทุกคน แล้วก็ใช้ตังค์อีกเท่านี้ ครับประมาณนี้ทุกคน ไม่รู้นะเท่าไหร่น่าจะประมาณ 9,500 ล้านใช้นะก็ อย่างแรกทุกคนก็จะเป็น นิ้วสุคุนะทุกคนนี่เลย ต้องใช้นิ้วสุคุนะประมาณ 15 อันทุกคน แล้วก็ต้องใช้นี่เลย of Curse ทุกคน อย่างต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ อะไรวะ มันอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ Curse Worm ทุกคน Curse Worm ทุกคน แล้วก็อย่างต่อไปทุกคนก็จะเป็นCurse Diary นะ มีโคตรเยอะอันเนี้ย ซึ่งของทุกอย่างนี้ทุกคนก็มีโอกาส drop จากการลงดันนี่นะทุกคน ในสองจุดที่เราจะไปลงดันนะก็คือ เราเนี่ยต้องมาลง dungeon ตรงเกาะแรกเลยทุกคน ซึ่งเราต้องมี orb dungeon ทุกคน นี่ orb dungeon นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ orb dungeon อยู่ไหนวะ หาสักแป๊บทุกคนนี่ orb dungeon นะ แล้วทุกคนก็ถือออกมานะ แล้วทุกคนก็มาเปิดดันทุกคน ซึ่งวิธีการหา orb dungeon ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละ มา แล้วสองวิธีต่อไปทุกคนก็คือ วิธีเปิด คือวิธีการหาอย่างหนึ่งคนก็คือในการเปิดกล่องนั่นเองนะซึ่งเปิดกล่องทุกคนไม่มีโอกาสออกเป็นนิ้วสุคุนะนะครับ ไม่มีโอกาสออกเป็นนิ้วสุคุนะนะไอ finger สุคุนะเนี่ยทุกคนไม่มีโอกาสออกด้วยคน drop จากในดันเท่านั้นนะส่วนของที่เหลือทุกคนไม่ว่าจะเป็น orb Curse Curse Worm กับ Curse Diary ก็มีโอกาส drop จากกล่องนี่ทุกคนมาเปิดได้ทุกคนมา เดี๋ยวเราไปรีวิว skill กันดีกว่าทุกคน สองสุคุนะทุกคนบอกเลยว่าตีพื้นหนองค่อนข้างดีนะ แต่ว่าวีฟก็น่าจะเก่งกว่านะทุกคนเวฟนะ วีฟเวฟอะไรสักอย่างเนี่ยคนโอตาคุนั่นแหละมาดู skill ทุกคน skill แรกทุกคน นี่ skill แรกครับก็จะเป็นการเหมือนฟันไปข้างหน้านะ จะเป็นการฟันเข้าไปนั่นนะคน skill Z นี่ skill ต่อไปทุกคน skill X นะ skill นี้เป็นการตัดทุกคน บอกว่า skill นี้เนี่ยค่อนข้างเก่งนะ เพราะว่า มันสามารถที่จะหยุดมอนได้นะทุกคน แถม damage ที่เข้าเนี่ยโคตรแรงทุกคนแถมมันตัดรัวๆด้วยนะ นี่ เอาค้างไปแล้วกูรัก Roblox จริงๆว่ะ มาเดี๋ยวเรามารีวิว skill ใหม่ทุกคน เหมือนว่าเมื่อกี้เราจะถึงskill C นะ มาเรามารีวิวต่อทุกคน skill C นะครับ นี่ จะเป็นในเลยฟูกะทุกคนบอกเลยว่า skill นี้โคตรเวอร์โคตรเท่แต่ว่า ค่อนข้าง lag เลยนะ แต่ skill cooldown ไวมากนะทุกคน เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราลองใช้ไกลๆ นี่บอกเลยโคตรเท่ นี่เป็นธนูไฟยิงไป นี่โคตรตึงโคตรตึงอ่ะทุกคนกลับมาแล้ว มาทุกคนเมื่อกี้เนี่ยบอกเลยว่าโดนด่าทุกคน ผมกำลังเนี่ยจะไปงานทุ่งเลยนะแม่งไม่ได้ใส่เสื้อผ้า มันยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยโดนด่าเลยเมื่อกี้ มา skill ต่อไปทุกคน skill V เป็นกลางอาณาเขตเอง นี่เลยกลางอาณาเขต โดนลมเสียบทุกคนเนี่ยโดนฟันไป อ่ะ ดูเหมือนว่าผมเนี่ยจะต้องรีบรีวิวแล้วทุกคน อ่ะผม ตอนนี้ครับทุกคนก็ รออาณาเขตหมดนะเดี๋ยวผมจะรีวิว skill สุดท้ายทุกคน skill F นะ skill F ครับทุกคน นี่จะเป็นการฮิวนั่นเอง มีอะไรทุกคน ซึ่งก็ฮิวค่อนข้างแรงนะ ตีกูสิ นี่ต้องเคี่ยนต้องเคี่ยน นี่มันตีแล้ว นี่นะถอยออกมานะ กด F ไปนี่เลือดฮิวมาแบบนี้นะทุกคน อ่ะ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ทุกคนสำหรับสุคุนะนะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด sub ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ